หนึ่งวิธีที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของคุณได้ทันทีนะคะแบบพลิกฝ่ามือ นั่นก็คือจงเลิกพูดคำว่าทำไม่ได้ค่ะ เพราะไม่มีอะไรที่นะคะมนุษย์เราทำไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะ ผลงานนะคะที่ประจักษ์เยอะแยะมากมายความมหัศจรรย์ทั้งหมดบนโลกใบนี้ล้วนผ่านการนะคะการลงมือสร้างของนะคะเพื่อนพ้องน้องพี่ความเป็นมนุษย์เฉกเช่นเดียวกับทุกคนทุกท่านอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นจงเปลี่ยนนะคะจากคำปฏิเสธที่จะได้รับโอกาสอะไรต่างๆนะคะด้วยคำว่าทำไม่ได้มาเป็นคำว่าฉันทำได้นะคะเมื่อคุณใช้คำว่าฉันทำได้ กระบวนการนะคะในเรื่องราวของการที่จะรับโอกาสในสิ่งที่คุณไม่เคยทำน่ะมันจะเข้ามาและมันก็เป็นช่องทางนะคะที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆนั่นเองค่ะ